คือเพราะอะไรมันถึงเป็นร้านเป็นร้านที่เป็นแบบว่ามีต้องมีต้องมีตีนอะเตี๋ยวเต็มตีนมาจากอะไรคะ
ชอบ จริงๆเตี๋ยวเต็มตีนนี่ก็คือมาจากตีนนี่แหละครับ คือคือต้องบอกว่าร้านเราเนี่ยเด่นเรื่องตีนนั่นก็คือตีนไก่ตีนไก่นี่คือจะทำยังไงให้มันอร่อยแล้วก็มันนุ่มนะฮะออกมาบางทีไปกินที่อื่นมันแข็งไงเรากินแล้วมันรู้สึกแข็งเคี้ยวเข้าไปแล้วมันจะมีเส้นเอ็นอย่างเงี้ยแต่ของผมเนี่ยสามารถละลายในปากได้เลยคือเป็นสูตรจากที่บ้านนะฮะเป็นสูตรของคุณแม่คือทำกินกันที่บ้านอยู่แล้ว
อ๋อแปลว่าเป็นเป็นสิ่งที่เราคุ้นเคยชินกัน
ใช่ครับนะฮะ
ชิมชิมกันที่บ้านอยู่แล้ว
คนเราเนี่ยคิดมาก็คือจะกินก๋วยเตี๋ยวก็คือก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวเนื้ออะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ของเราก็
อืม
อืม
เลยขายก๋วยเตี๋ยวไก่ในรังสิตนะครับ
อืม
แต่
อือฮึ
มันหยุด
น้ำซุปหอมมากเลยอะ
หอมครับ
เนอะเป็นเหมือนเขาเรียกอะไรอะไก่ตุ๋นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืมไก่พะโล้ไก่ตุ๋นแบบนั้นเนอะ
อืม
มันโดนจริง
เออกินน้ำ
เมื่อกี้ชิม
นะฮะ
ซุป
ไปเนี่ยอะไรมั่วมั่วบ้านงานเนี่ย
อ่ะฮะยำตีนนวงมั่วบ้านงานครับ
มีปลาร้าด้วย
ใช่ครับ
นัวมาก
ใช่ก็คือเป็นสูตรที่ภรรยาผมคิดขึ้นมาเองนะฮะจริงๆแล้วไอ้คำว่าตีนตุ๋น
ใส่ใส่ปลาร้าในก๋วยเตี๋ยวด้วยเหรอ
ใส่ปลาร้าในก๋วยเตี๋ยว
ใช่ อันนี้เมนูเดียวเมนูเดียวที่มีน้ำปลาร้าด้วยคือเพิ่มความแซ่บนะฮะสำหรับคนที่กินอะไรที่มันตุ๋นๆแล้วเป็นเครื่องเทศรู้สึกเลี่ยนเนี่ยเราก็มีเมนูนี้แหละครับมาตัดเลี่ยนให้แล้วก็เป็นเมนูที่ขายดีด้วย
อืม
เห็นพี่แหม่มบอกว่าจริงๆเนี่ยจุดประสงค์ของการเปิดร้านนี้คือกะว่าจะเปิดไว้เลี้ยงพี่เจี๊ยบตอนแก่
ครับมันก็กะให้ผมกินก๋วยเตี๋ยวตลอดชีวิตนะครับ ไม่ขายไม่กินอย่างอื่นเลยฮะก็คือ อีกอย่างหนึ่ง ให้ที่บ้านด้วยคือตอนนี้แม่ก็อยู่เฉยๆใช่ไหมฮะอยู่เปล่าๆใช่ไหมเขาเปิดร้านอยู่แล้วฮะเราก็เลยทำไอ้เมนูนี้ขึ้นมาเพื่อให้เขาทำน้ำซุปกับทำไอ้พวกไก่ตุ๋นเนี่ยส่งตามแฟรนไชส์ต่างๆคือต้องบอกว่ากระดูกที่เห็นเนี่ย มันนุ่มมันร่อนออกมามันร่อนออกมาเลยฮะ
ล่อนออกมาเลยอ่ะเออ
แล้วมันคือสุดยอดคอลลาเจนด้วยนะ
ใช่ครับ
นี่คือเรื่องจริงนะนี่คือสุดยอดคอลลาเจน
อือฮึ
ผิวดี
ครับ
แล้ว
ผิวเด็กพี่เอิร์กลองแล้ว
แล้วแบบ ไม่ไม่เป็นไรพี่ใช้วิธีอื่นได้ <laughs> แล้วแล้วเวลาตุ๋นอย่างเงี้ยตุ๋นใหม่ทุกวันเหรอคะ
ทุกวันครับนะฮะตอนนี้ก็คือส่งสาขาเรามีอยู่สามสาขาก็ยังยังไม่เป็นปัญหากับการผลิตส่งนะฮะเรายังมีกำลังพออยู่แต่ถ้ามันโตมากกว่านี้มันใหญ่มากกว่านี้แล้วมันมีมีมากกว่านี้ก็คงจะเป็นระระบบอุตสาหกรรมแล้วล่ะ
อ๋อ อืม พี่ พี่กะไว้มีกี่สาขา
ตอนนี้ยังไม่ได้กะครับก็คือทำให้ที่สาขาที่มีอยู่เนี่ยทำให้มันดีที่สุดทำให้คนชอบก่อนทำให้เขาไปรอดก่อนนะฮะ
ค่ะ อื
อืมครับผมอ่ะ
ครับผม
ม
ถ้าใครอยากตามไปกินตอนนี้อยู่ที่ไหนเปิดกี่โมงปิดกี่โมงเห็นบอกว่าบางวันบ่ายโมงหมดแล้วโอ้ยอะไรจะขนาดนั้นคือขายดีมากใช่ไหม
หมดครับ นะฮะมีหลายๆคน ใช่ครับคนนิยมกินเยอะตอนนี้นะฮะเพราะเปิดตลาด
อ่ะร้านเจี๊ยบเชิญยิ้มเตี๋ยวเต็มตีนสาขาหลักเลยกันก่อนอยู่ที่ไหนฮะ
อยู่ที่คลองสามรังสิตใช่อยู่ในปั๊มคาเทคครับนะฮะที่นั่นก็เปิดตั้งแต่เช้านะฮะถึงประมาณหกโมงเย็นแต่จริงๆถ้าเกิดว่าไปช้านี่ก็ตีนก็น่าจะหมดก่อนตีนจะหมดก่อนก็จะเหลือแต่น่องเหลือแต่เนื้ออะไรอย่างเงี้ยฮะ
รังสิต อ
อืม
ส่วนืสาขาสองก็อยู่ที่โรจนะ
ม
นะครับมุ่งหน้าโรจนะอยู่ในปั๊มปตทนะครับส่วนสาขาสามอยู่ที่คลองหลวงนะครับอยู่ในปั๊มในปั๊มพีทีนะครับสาขาสาม
อืม ครับ อืม
อืม
ครับผมนะอ่ะลองดูหรือจะลอง
ครับผม
search ดูก็ได้นะครับร้านเจี๊ยบเชิญยิ้มเตี๋ยวเต็มตีน
ครับ
น่าจะมีรายละเอียดต่างๆบอกเบอร์หน่อยไหมหรือว่าแบบเว็บไซต์หรืออะไรยังไงที่จะเข้าไปได้หรือ
อ่า
Facebook หรืออะไรไงฮะ
เข้าไปดูที่เพจดีกว่านะครับเจี๊ยบเชิญยิ้มเตี๋ยวเต็มตีนนะฮะใครอยากจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวเป็นของตัวเองแล้วยังหาสูตรไม่ได้นะครับสนใจในก๋วยเตี๋ยวของเรานะฮะก็สามารถแนะนำมาได้
ที่ต้มยำอมรินทร์